ก็แล้วไป เมื่อคนโตๆ เนี่ย เราก็ตั้งใจกันนะ นึกถึงภาพว่า เรากำลังเดินเวียนรอบพระพุทธเจ้าที่ยังทรงพระชนม์ชีพอยู่ อยู่ในอุโบสถ พระองค์ทรงสอนเรื่องความสงบกายสงบใจ เพราะฉะนั้นถ้าเรานึกว่าเรากำลังเดินเวียนรอบเพื่อถวายความเคารพพระองค์ ซึ่งยังพระชนม์ชีพอยู่ในโบสถ์เนี่ย เราก็ควรจะสงบทั้งกาย ทั้งวาจา คือกายก็เดินอย่างสงบ ไม่ต้องเร็วนัก ไม่ช้านัก วาจาก็ไม่พูดไม่คุยกัน ไม่ว่าจะด้วยเรื่องอะไรทั้งนั้น เทียนที่จุดแล้วเป็นอันจุดแล้ว ได้ชื่อว่าบูชาแล้ว ถ้าจะดับก็ให้ดับไป เพราะว่าบุญกุศลมันไม่ได้อยู่ที่เทียนติดหรือดับ มันอยู่ที่ใจที่สงบ แล้วก็คุมวาจาไม่ให้พูด คุมกายให้เดินอย่างเรียบร้อย ตรงนี้เป็นเป้าหมาย เมื่อตั้งใจมาจากบ้านกันแล้วก็เก็บบุญให้ถูก ถ้าเก็บบุญไม่ถูกก็ได้ไปน้อยนะ ส่วนเด็กๆ ก็ให้เป็นเรื่องของเด็กๆ ไป แต่ว่าเราโตแล้วก็เป็นแบบอย่างให้ถูกต้อง